ลำดับที่เก้าครับเด็กหญิงพันนิตาอยู่สุขครับสอบได้ คนที่สิบนะครับเด็กหญิงนิชาอิวชาวนา ปีที่หนึ่งครึ่งระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองครับนักเรียนมีความสามารถ กวินทาภาคทองหลาย ต่อไปนะครับเด็กหญิงวรรณประภาธรรมจักรครับ วรรณประภาธรรมจักรครับมานะครับ โชติพลลูกศิษย์ ต่อไปครับปุญญพรมีเอี่ยมครับ นะครับต่อไปนะครับ
มองกล้องลูกมองกล้อง
นักเรียนที่ทำชื่อเสียงกับโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลก แต่ละ
วันนี้ รู้สึกปลื้มใจ ที่เห็นกิจกรรม ดีๆเข้ม เข็มตัวนี้จะคอยเตือนเราว่า ขอบคุณคุณครู ทุกคนที่เหน็ดเหนื่อยต่อการ สร้างสรรค์กำลังคิดที่พัฒนาลูกศิษย์ให้ ยอดให้กับวงตระกูลและโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกเรา อย่างยั่งยืนต่อไปครับ
ก็เลย
ผอสุรินทร์ มั่นประสงค์ครับผอโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลก และผอ เอกครับ
สารผลงานอย่างนี้ได้อีกนะครับเดี๋ยวการแสดงอย่างนี้จะมีเพิ่มขึ้นอีกในหลายๆงานนะครับ เดี๋ยวคุณครูสมหมายครับคุณครูสมหมายเดี๋ยวป หนึ่ง กับป ปหนึ่งเชิญนั้นเส้นใจครับเส้นใจว่า น้องโลก เรียบร้อยครับ